ไปเก็บไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปเก็บไว้ก่อน เก็บไว้แล้วเราก็กินก็ได้ นี่ก็ยอดอ้วนๆงามๆค่ะ ตัดชะอมกันเพื่อนๆค่ะ นี่ชะอมค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ตัดชะอมไปทอดไข่เนาะเพื่อนๆเนาะเราเอาไปทอดไข่ก็ได้ค่ะ นี่เขาปลูกในกระถางแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆเขาปลูกในกระถางแบบนี้เลยค่ะนี่ ยายหนึ่งเอาให้ดูเนาะดูชะอม ดูยอดชะอมแล้วก็ต้นกล้วยในกรุงนี่ก็ใบผักชีใบเลื่อย นี่ก็ขิง นี่ก็ข่า นี่ใบมะกรูดค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คือใบมะเก็บไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปเก็บไว้ก่อน เก็บไว้แล้วเราก็กินก็ได้ นี่ก็ยอดอ้วนๆงามๆค่ะ ก็ดูแตงด้วยเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ราวๆนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ มาชมด้วยกันค่ะ ดูแตงค่ะ แตงกำลังจะออกดอกของข้างบ้านนี่แหละค่ะมาให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ของข้างบ้านนี่กะเพรานี่ต้นกะเพราค่ะดอกกะเพราเราไป นี่ค่ะ มาทางนี้ก็จะมี ต้นกล้วยก็มีเพื่อนๆเลยนี่ก็คือต้นกล้วยต้นกล้วยในกรุงค่ะ เพื่อนๆค่ะ ต้นกล้วยในกรุง <laughs> สวยงามไหมคะเพื่อนๆจ้ะ มาดูด้วยกันค่ะใบกะเพรากำลังขึ้นเนาะดูยอดกะเพรานี่ค่ะ ผัดกะเพราเนื้อผัดกะเพราหมูยายหนึ่งจะพาเข้าสวนเนาะค่ะเนาะสวนหลังบ้านค่ะเพื่อนๆค่ะสวนหลังบ้าน อันนี้ก็คือใบกะเพราค่ะ นี่ใบกะเพราเนาะใบกะเพรากำลังจะขึ้น ดูยอดมะกรูดค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คือยอดมะกรูดงามงามค่ะ ยอดมะกรูดงามเนาะเอาไว้ใส่ต้มยำทำแกงได้หมดนี่ค่ะ ยอดมะกรูดงามต้นกล้วยในกรุงนี่ก็ใบผักชีใบเลื่อย นี่ก็ขิง นี่ก็ข่า นี่ใบมะกรูดค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คือใบมะกรูด ดูเลยค่ะ นี่กำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า กำลังงามเลยค่ะ มาตัดชะอมกับยายหนึ่งนะคะ มาตัดชะอมกับยายหนึ่งยอดงามๆเลยค่ะ ตัดยอดชะอม ถ้าเราไม่กินเราก็เอาประมาณนี้คือยอดชะอมเนาะค่ะเนาะ นี่คือยอดชะอมกำลังงามเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่คือแตงค่ะ แตงของญี่ปุ่นไหมคะแตง นี่แตง อันนี้คืออ๋อยอดเหลียง อันนี้ต้นยอดเหลียงแน่เลย กำลังขึ้นยอดเหลียง ดูยอดมะกรูดค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คือยอดมะกรูดงามงามค่ะ ยอดมะกรูดงามเนาะเอาไว้ใส่ต้มยำทำแกงได้หมดนี่ค่ะ ยอดมะกรูดงามมาดูแตงด้วยเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ราวๆนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ มาชมด้วยกันค่ะ ดูแตงค่ะ แตงกำลังจะออกดอกนะเพื่อนๆกำลังผลิดอก ออกดอกค่ะ เพื่อนๆนี่จ้ายายหนึ่งก็ไม่มีอะไรจะมาให้เพื่อนชมวันนี้ เอาของข้างบ้านนี่แหละ เพื่อนค่ะยอดงามงาม ยอดงามงามนี่ค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ดูค่ะชะอม ดูค่ะนี่กำลังสวยกำลังงามนี่ค่ะแกงใส่หน่อไม้หรือแกงใส่เห็ดกำลังอร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ แกงใส่หน่อไม้หรือแกงใส่เห็ดค่ะเพื่อน นี่แตง อันนี้คืออ๋อยอดเหลียงอันนี้ต้นยอดเหลียงแน่เลย กำลังขึ้นยอดเหลียง ได้หรือว่าจะแกงก็ได้เพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ตัดชะอมกันค่ะ นี่ตัดชะอม เราจะตัดต่อค่ะ นี่เขาปลูกในกระถางแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆเขาปลูกในกระถางแบบนี้เลยค่ะนี่ ยายหนึ่งเอาให้ดูเนาะดูชะอม ดูยอดชะอมแล้วก็ดูแตงด้วยเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ราวๆนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาชมด้วยกันค่ะดูแตงค่ะแตงกำลังจะออกดอกได้หรือว่าจะแกงก็ได้เพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ตัดชะอมกันค่ะ นี่ตัดชะอม เราจะตัดกำลังสวยกำลังงามนี่ค่ะแกงใส่หน่อไม้หรือแกงใส่เห็ดกำลังอร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ แกงใส่หน่อไม้หรือแกงใส่เห็ดค่ะเพื่อนตัดชะอมกันเพื่อนๆค่ะ นี่ชะอมค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ตัดชะอมไปทอดไข่เนาะเพื่อนๆเนาะเราเอาไปทอดไข่ ก็ได้ นี่ค่ะมาทางนี้ก็จะมี ต้นกล้วยก็มีเพื่อนๆเลยนี่ก็คือต้นกล้วยต้นกล้วยในกรุงค่ะเพื่อนๆค่ะต้นกล้วยในกรุง <laughs> ส่วนหลังบ้านเพื่อนบ้านเราตัดชะอม เราเอาไปไว้ใส่กงใส่แกงใส่อะไรก็ได้ผัด เอาไว้ทอดไข่นี่ค่ะเราก็ได้มาแล้วก็จะมาตัดชะอมกับยายหนึ่งนะคะนี่ค่ะตรงนี้ก็ยอดอ้วนๆงามๆเลย ค่ะสวนหลังบ้านเพื่อนบ้านเราเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะมาตัดชะอมกับยายหนึ่งนะคะนี่ค่ะตรงนี้ก็ยอดอ้วนๆงามๆเลย ค่ะสวนหลังบ้านเพื่อนบ้านเราเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะชะอม กำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะนี่เราจะตัดเนาะเราจะตัด ไป ไว้ทอดไข่ นี่ค่ะมาทางนี้ก็จะมี ต้นกล้วยก็มีเพื่อนๆเลยนี่ก็คือต้นกล้วยต้นกล้วยในกรุงค่ะเพื่อนๆค่ะต้นกล้วยในกรุง <laughs> มาเพื่อนๆกำลังผลิดอก ออกดอกค่ะเพื่อนๆนี่จ้ายายหนึ่งก็ไม่มีอะไรจะมาให้เพื่อนชมวันนี้เอาของข้างบ้านนี่แหละ ส่วนหลังบ้านเพื่อนบ้านเราตัดชะอม เราเอาไปไว้ใส่กงใส่แกงใส่อะไรก็ได้ผัด เอาไว้ทอดไข่นี่ค่ะเราก็ได้มาแล้วก็จับมาแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะทำพิธีตัดชะอมเนาะค่ะเนาะ เรามาตัดชะอมกันเพื่อนๆค่ะ นี่ชะอมค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ตัดชะอมไปทอดไข่เนาะเพื่อนๆเนาะเราเอาไปทอดไข่ ก็ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะดูจ้าดูยอดกำลังงามเลยค่ะสวยงามเนาะไปทอดไข่หรือว่าเราจะไปเหนาะก็ได้หรือว่าเราจะไปกินกับ ส้มตำเรากินได้หมดค่ะเพื่อนๆค่ะดูยอดเบ้งๆดูยอดนั้นยอดใหญ่ๆค่ะเพื่อนยายหนึ่งจะพาเข้าสวนเนาะค่ะเนาะสวนหลังบ้านค่ะเพื่อนๆค่ะสวนหลังบ้านอันนี้ก็คือใบกะเพราค่ะนี่ใบกะเพราเนาะใบกะเพรากำลังจะขึ้นนำค่ะเพื่อนๆค่ะดูจ้าดูยอดกำลังงามเลยค่ะสวยงามเนาะดูแตงด้วยเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ราวๆนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ มาชมด้วยกันค่ะดูแตงค่ะแตงกำลังจะออกดอกดูแตงด้วยเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ราวๆนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ มาชมด้วยกันค่ะดูแตงค่ะแตงกำลังจะออกดอกชะอมก็สวยงามดูยอดค่ะดูยอดชะอม นี่ค่ะ เข้าสวนหลังบ้านพี่เขาที่อยู่ด้วยกันเนาะค่ะนี่สวนชะอมดอกกำลังงามมาตัดชะอมกับยายหนึ่งนะคะนี่ค่ะตรงนี้ก็ยอดอ้วนๆงามๆเลย ค่ะสวนหลังบ้านเพื่อนบ้านเราเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะงามค่ะค่ะงามค่ะใบมะกรูดค่ะ นี่ค่ะคือยอดมะกรูดเนี่ย งามคักยอดมะกรูดค่ะเพื่อนๆค่ะข้างบนมีดอกไม้ด้วยค่ะ มีดอกได้หรือว่าจะแกงก็ได้เพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ตัดชะอมกันค่ะ นี่ตัดชะอม เราจะตัดไปชะอมก็สวยงามดูยอดค่ะดูยอดชะอม นี่ค่ะ เข้าสวนหลังบ้านพี่เขาที่อยู่ด้วยกันเนาะค่ะนี่สวนชะอมดอกกำลังงามเพื่อนค่ะยอดงามงาม ยอดงามงามนี่ค่ะดูค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ดูค่ะชะอม ดูค่ะนี่กำลังสวยกำลังงามนี่ค่ะแกงใส่หน่อไม้หรือแกงใส่เห็ดกำลังอร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ แกงใส่หน่อไม้หรือแกงใส่เห็ดค่ะเพื่อนชะอมก็สวยงามดูยอดค่ะดูยอดชะอม นี่ค่ะ เข้าสวนหลังบ้านพี่เขาที่อยู่ด้วยกันเนาะค่ะนี่สวนชะอมดอกกำลังงามมาแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะทำพิธีตัดชะอมเนาะค่ะเนาะ เราผัดกะเพรากุ้งผัดกะเพราปลาหมึก เพื่อนๆจะสวยงามไหมคะสวยงามไหมคะ เรามาดูชะอมกันค่ะมีชะอมด้วยเนาะเพื่อนๆเนาะนี่ค่ะไม้ข้างบนสวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ กำลังสวยกำลังงามนี่ค่ะแกงใส่หน่อไม้หรือแกงใส่เห็ดกำลังอร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ แกงใส่หน่อไม้หรือแกงใส่เห็ดค่ะเพื่อนต้นกล้วยในกรุงนี่ก็ใบผักชีใบเลื่อย นี่ก็ขิง นี่ก็ข่า นี่ใบมะกรูดค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คือใบมะงามๆเลยค่ะ ตัดยอดชะอม ถ้าเราไม่กินเราก็เอาไปดูแตงด้วยเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ราวๆนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ มาชมด้วยกันค่ะดูแตงค่ะแตงกำลังจะออกดอกงามๆเลยค่ะ ตัดยอดชะอม ถ้าเราไม่กินเราก็เอา นี่แตง อันนี้คืออ๋อยอดเหลียง อันนี้ต้นยอดเหลียงแน่เลย กำลังขึ้นยอดเหลียง ประมาณนี้คือยอดชะอมเนาะค่ะเนาะ นี่คือยอดชะอมกำลังงามเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่คือแตงค่ะ แตงของญี่ปุ่นไหมคะแตงญี่ปุ่นมาแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะทำพิธีตัดชะอมเนาะค่ะเนาะ เรามาตัดชะอมกับยายหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ยอดอ้วนๆงามๆเลย ค่ะสวนหลังบ้านเพื่อนบ้านเราเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะมาแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะทำพิธีตัดชะอมเนาะค่ะเนาะ เรามาต้นกล้วยในกรุงนี่ก็ใบผักชีใบเลื่อย นี่ก็ขิง นี่ก็ข่า นี่ใบมะกรูดค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คือใบมะตัดชะอมกันเพื่อนๆค่ะ นี่ชะอมค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ตัดชะอมไปทอดไข่เนาะเพื่อนๆเนาะเราเอาไปทอดไข่ ก็ได้มาตัดชะอมกับยายหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ